Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, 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 da. Dup, dup, da, di, da, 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 da.
สวัสดีค่ะพี่น้อง เลิกงานมาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดกับคงกับข้าวกินเนาะค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ มีหยังกินแน่ นี่ค่ะ เบิ่งอาหารอาโมนิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีหอย มีไข่ มี เป็นอะไร
อันนั้นเห็ดลูก
มีเห็ด
เห็ดแคนตาเลน
มีเห็ดคาเลนมีส้มตำ
เนี่ย
มีแคบหมู มี
นี่ อันนี้ตำแตงใส่แครอทนะคะ
มี มีผักมี
ตำแตงใส่แครอท
มีผัก มีแตงกวา
อ่า อันนี้ไข่เจียวของโมนิกนะคะ
มีข้าว
โมนิกเขาชอบกินไข่เจียวค่ะ
อะไร
แล้วก็อันนี้ผัด ผัดหมูใส่เห็ดนะคะ เห็ดแคนตาเลนนะคะ เห็ดเหลืองๆนะคะ
คาตาเลน
เห็ดเหลือง แล้วก็อันนี้จะเป็นหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
เอ่อลมควันนะคะ
แล้วก็มีนมกับน้ำ
หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆอ่ะ มาลงมือกันเลยค่ะพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ มามากินเลยค่ะ Let's go
ใช่ไหม
กินเลยลูก เริ่มลงมือเลยค่ะพี่น้อง
Jeg vil på spise
ซิมมันนี่ก่อนเลย
แม่แม่ทำไมฝานแบบนี้อ่ะ
เอาเปลือกมันออกนิดนึง มัน จะขมๆหน่อย
ขมขม
อ่า เปลือกมันแข็งไง
ไม่แข็ง
อืม มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ อืม อันนี้นะคะ
อืม
อืมไม่เผ็ด
ไม่เอาไม่เอาเอาแต่นี้
นี่นะคะ ผัดเห็ดนะคะ ผัดเห็ดแคนตาเลนนะคะ เห็ดเหลืองใส่หมูนะคะ หมูสับ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวลองชิมกัน ลองชิมวันนี้เขาชอบกินหมู ผัดหมู อืม
อืม
เห็ดนุ่มอร่อยค่ะ ใส่ใบกะเพรานิดนึง ไม่ใส่พริกนะคะ
มีไข่ด้วยนะ
ไม่ได้ใส่พริกค่ะ เหมือนเป็นผัดกะเพราแต่ว่า ไม่ได้ใส่พริกค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อย อร่อยด้วยนะ อืม เห็นถุง
วันนี้ลูกชายไม่กลับมาบ้านค่ะ
แม่
ไปบ้านเพื่อน
ฮะ ไปบ้าน
ก็เลยกินข้าวกันสองคน ผักสลัด ปลอดสารพิษพี่น้อง
แม่
อืม
หนูไม่ค่อยกินข้าว
อืมจับไข่ จับไข่ให้แม่หน่อยเด้อ
โอเค
อืม ช้า อาชิมสิแม่เจียวไข่อร่อยไหมคะ ส้มตำกินน้ำใดกับบ่เบื่อพี่น้อง
อร่อย
อืม
แม่ทำอร่อยมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงเลยค่ะ จริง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 ที่สุดเลยค่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆค่ะ กินแล้วเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านหนังสือนะคะ
Det smager ligesom altid.
วันนี้โมนิกไปเรียนเป็นไงบ้างคะ
Mm. Der er nogen, der er kommet lidt op i skændes og alt muligt.
อ๋อ
Det går midt imellem.
กี่คนคะโมนิกมีเพื่อนกี่คนคะในห้องอ่ะ
ทุกคน แต่ผู้ชายไม่เป็นเพื่อน
อืม
เพราะว่าผู้ชายแกล้งผู้หญิงเยอะมาก
อ๋อ
เออเขาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ อืม
ทำไมไม่ตีกลับอ่ะ
อืมผู้ถ้าผู้ชายทำแบบนั้นให้ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงเพื่อนหนูก็จะวิ่งวิ่งไปหาเขา
อืมเขาแกล้ง
Men mor,
แสบพี่น้องเนี่ย
<clears throat> hvorfor skal jeg blive født i december?
เพราะมันนิกชอบหิมะไงมันนิกจะออกมาเล่นหิมะ
อุ้ย ดูข้างล่าง
อืม
อุ้ยเปื้อนแท้
เขาลมควันแล้วอ่ะอืมเดี๋ยวลองชิมเห็ดกันค่ะ
เฮ้ยจาก อันนี้กินได้ไงอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่จากเออจาก น้ำใช่ไหม
อืม
จากน้ำทะเล
เนี่ยโรสตัน
กินได้ไงอ่ะ
ก็เข้าไปลมควันไงลูก
ฮะ เขาเอาไปลงอะไรนะ
อืม อร่อย
อุ้ย แม่อันนี้กินได้ไหม
ซื้อเห็ดมาสองร้อยกรัมนะคะ
แม่อันนี้กินได้ไหม
สามสามสิบห้าโคนค่ะ
อันนี้กินได้ไหม
อืมอืมอืม อืมกินหอยที่เผื่อมีไข่มุก เผื่อเจอไข่มุกอันนั้นเอาออก
ไข่มุก เอาออกไม่ได้แม่เอาออกให้หน่อย
ดึงออก
ดึงออกไม่ได้ อ้าฮะ
เหนียว
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อันเห็ดอร่อยมาก อันใส่ใบกะเพรานิดนึงนะคะเหมือน
หนูเอามันสุดท้ายได้ไหม
อย่าใส่เหมือนไอ้ผัดกะเพราค่ะแต่ว่าไม่ไม่ใส่พริกนะคะ ไม่รู้ว่าเผื่อโมนิกเขากินด้วย
เออ อันสีดำเป็นอะไรอ่ะ
อืม
อันสีดำอ่ะ อันนั้นมันไม่อร่อยเพราะอันสีดำอ่ะ
อืมก็ไม่ต้องกินมัน
แม่ได้กี่อันแล้ว
สอง
อันนั้นก็ของแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิป
อย่าลืมฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ
อ่าไปลาท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ค่ะ